สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รายการสิงห์บลูพันธุ์แท้อยู่กับผมเจวรปัฐนะครับแขกรับเชิญนะครับถ้าใครเป็นคอเพลงที่ถือว่าเป็นเพลงเพื่อชีวิตต้องรู้จักเขาแน่นอนนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวเข้าไปรู้จักเขากันเลยครับมา เอาละครับแฟนๆเชลซีทุกท่านนะครับแล้วก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ของสิงห์บลูอีกหนึ่งคนซึ่งจริงๆเนี่ยเขาเป็นแฟนตัวยงของเชลซีคุณโมส
เนี่ย
TaitosmitH นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโมสสวัสดีครับสวัสดีครับ
วิ่งออกรับส่งวิ่งกันจน
โอ้โหเชียร์มากี่ปีละ
ล้อ ตกหลุมรักเชลซีครั้งแรกประมาณปี
อ่า
สองพันแปด ครับ ปี สองพันแปด
สองพันแปด
ครับ ก่อนนั้นก็ดูบอลแต่ว่ายังเลือกทีมไม่ได้
อ๋อแต่ดูมานานแล้ว
<laughs> ใช่ ดูดูดูมาตลอดครับ แต่ว่า มาเลือกเชลซีจริงๆ ตอนนี้แหละ สองพันแปด
เออเพราะตอนแรกเนี่ยทีมงานเชลซีเขาก็เสาะหานะศิลปินดารานักฟุตบอลของไทยที่ชอบเชลซีก็มาเจอเรา
ฮะ
พี่ก็เลยเข้าไปดูโอ้โหเคยใส่เสื้อเล่นคอนเสิร์ตด้วยนะไม่เบานะสมัยก่อนไม่เบาเหมือนกันเออเอาเรื่องเหมือนกัน
ครับ <laughs> ใส่เยอะเลยครับ
ก่อนที่เราจะคุยเรื่องของเชลซีมาถึงร้านตรงนี้แล้วเนี่ย
ฮะ
แต่ร้านเนี้ยคือเป็นร้านดังมากๆเขาเป็นร้านอาหารที่เอาวัตถุดิบจากทุกภาคอะเหมือนคือเมนูภาคนี้มันก็มีอะไรที่น่ากินเงี้ยเขาจะมาแปลงแบบฟิวชั่นให้มันดูแบบเป็นสมัยใหม่ด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูสั่งไว้หลายเมนูเหมือนกันเดี๋ยวเอาไว้เขาจะมาเสิร์ฟให้เราดูแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความหลากหลายเนี่ยไททศมิตรเนี่ยแต่ละเพลงเนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่าไททศมิตรจะเป็นเป็นเพื่อชีวิตที่ดูแบบดู modern หน่อย
เรา present ความเป็นไทยในรูปแบบของเรา ความเป็นไทยภาษาไทยคำร้องไทยๆด้วยดนตรีที่เราก็ปรุงแต่งอาจจะไม่ได้ไทยจ๋าขนาดนั้นแต่เราก็พยายามขับเมนูนั้นให้ดีที่สุดให้มันถูกทางของมันที่สุด
เทียบไททศมิตรกับความเป็นเชลซีในในยุคนี้มันมันประมาณไหนมันผสมผสานกันยังไง
ร่วมกันระหว่างไททศมิตรกับเชลซีผมว่าคือทีมเวิร์กเป็นทีมยุคใหม่ที่แน่นแฟ้นแล้วก็พร้อมที่จะกอดคอกันไป แลกกับอะไรก็ตามที่เรา นั่นแหละฮะ
มันก็มีช่วงหนึ่งที่มันดีแต่ว่าพอมายุคทูเคิลเนี่ยมันเห็นถึงกับเออการการปรับเปลี่ยนที่มันดูดูมีความนิ่มมากขึ้นฟุตบอลมันคือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่โมสบอกเนี่ยเห็นอะไรบ้างจากการทำงานของเขา
ฮะ อืม ที่ผมประทับใจที่สุดก็คือห้องแต่งตัวการจัดการกับ นักเตะความคิด ทัศนคติในการควบคุมบริหารคนกฎระเบียบที่ชัดเจนแต่ก็พร้อมที่จะปรับไปด้วยกันกับนักเตะอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมมีหัวหน้าองค์กรแบบเนี้ยผมว่าผมก็ต้องรักเขาอ่ะ
ขอบคุณมากครับเมี่ยงกระพงเออจริงว่ะคือเขาแบบ
อืม เมี่ยงกระพง
วัตถุดิบเขาดีมากเลยนะซีฟู้ดอันนี้
ซีฟู้ดซอสไข่เค็ม
ซอสไข่เค็ม เน้นๆเลยนะ เมนูไหนที่โมสคิดว่าถ้านักเตะเชลซีมีโอกาสมาไทย จะแนะนำที่เราสั่งมาทั้งหมด
นะ ผมแนะนำเป็นอันนี้เลยครับปลาหมึกทอดความเป็นไทยก็คือน้ำจิ้มไข่เค็มอันเนี้ย รู้สึกความเป็นไทยที่อาจจะ present ได้ได้พอดีกับกับฝรั่ง
เฮ้ยล่าสุด ได้รางวัล ของกีตาร์แม็กใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนนี้ก็ได้รางวัลได้กี่รางวัลแล้วนะที่เป็นศิลปินยอดเยี่ยมนะ
ปีก่อนเคยได้รางวัล New Wave of the Year ก็คือศิลปินหน้าใหม่
อ่า
แต่ถัดมาอีกปีเดียวเราได้ Best Band of the Year นั่นก็คือวง วงดนตรีแห่งปี
มันรางวัลใหญ่นะ
ทุกอย่างครับมันใหญ่มากมันก้าวกระโดดกัน
ใช่ ถ้าถ้า
ห่างกันปีเดียวแต่มัน
เพราะเพราะสมัยก่อนนะพวกรางวัลพวกเนี้ยคือวงที่เป็นพวกตำนานเลยอ่ะเขาสัมผัสรางวัลนี้หมดแล้วนะแล้วของเรามันแค่แบบ ปีต่อปีมา
เพิ่งจะเริ่มต้นเองอ่ะผมยัง
ใช่
ยังตกใจไม่หายจนถึงจนถึงตอนนี้เลยครับว่าแบบผมจะพูดคำนี้บ่อยมากเลยว่าทุกอย่างมันมาเร็วเหลือเกินบางทีก็ควบคุมมันได้บ้างไม่ได้บ้างก็แต่นั่นก็นั่นแหละคือความสนุกของชีวิต
อืม enjoy กับความเป็นดนตรีเป็น TaitosmitH ก็ต้อง enjoy กับความเป็นเชลซีนะว่าผลงานจะเป็นยังไงก็ตาม <laughs> ฉะนั้นเมื่อเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเชลซีเนี่ยคือถ้าเกิดว่าพี่เจถามคำถามอะไรนี่คือ ได้หมดไหมเอางี้ดีกว่า
<laughs> ไม่มั่นใจ
ประมาณนึงประมาณนึงถามเป็นตัวแทนของแฟนๆสิงห์บลูแล้วกันนะครับแล้วลองดูว่า
ฮะ
สมาชิกคนนี้ที่กำลังจะเข้าสู่กลุ่มของเราอย่างเป็นทางการเนี่ยหลังจากที่เขาเชียร์เชลซีมาอย่างยาวนานเนี่ยเขาจะรู้จริงขนาดไหน
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเราไปซัดกันข้างนอกเลยตัวต่อตัว แฟนพันธุ์แท้ของเชลซีต้องเจอด่านทดสอบนี้นะครับก็
ฮะ
คำถามเนี่ยเดี๋ยวถามสดๆเลยมีเวลาให้คิด สิบวิ คำถามแรกนะครับ
ไปเลยใช่ไหม
ให้เอาเอาเลยสินักเตะคนไหนของเชลซีทำประตูในรอบชิงชนะเลิศของ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกและสโมสรโลกไคฮาแวร์ตกับเมสันเมาส์เริ่มตอบ
ไคฮาแวร์ตครับ
ถูกต้องครับโอ้โหสุดยอด
เอาแล้วไงโอ้โหไม่ต้องรอหรอกสิบวินี่เก่งแล้ว
เฮ้ย คำถามที่สองครับ ทีมใดคือทีมแรกที่เชลซีเจอในพรีเมียร์ลีก ฤดูกาลนี้ข้อที่หนึ่งเจออาร์เซนอลนะกับข้อที่สองคือคริสตัลพาเลซ
คริสตัลพาเลซครับ
ถูกต้องครับโอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ยทำไมจำได้อะเฮ้ยมันไม่ง่ายนะ
เป็นไง จำไม่ได้หรอกแต่แค่จำได้ว่าไม่ได้เจออาร์เซนอลก่อน
ข้อที่สามนะครับตัวย่อนี้ครับย่อมาจากอะไร K T B F F H ครั้งเดียวนะ
เค ที บี เอฟ เอฟ เอช
อ่าย่อมาจากอะไรนับ
โอ้อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเจ็ด
Keep the blue flag flying high
เฮ้ยทำไมถึงรู้อ่ะเพราะมันถูกต้องไง
จริงป่ะ
แม่เจ้า มันมาจากอะไรอ่ะ
Keep the blue flag flying high ก็เป็นเพลงแล้วก็สโลแกนของแฟนบอลที่ที่ที่มอบให้กับสโมสร
เฮ้ยอันนี้อันนี้โคตรยากเลยนะ ข้อสุดท้าย ไลน์ Official Account ของ เชลซี เชลซี ประจำประเทศไทยนะ คืออะไร
คือชื่อไลน์ชื่อ
ใช่
ไอ ดี
หนึ่งไอที
at Chelsea S at
เร็วอ้าวจะหมดเวลาแล้ว
at Chelsea เอฟ ซี underscore ไทย
เป็นภาษาอังกฤษหมดถูกต้องถูกต้องจริงๆอ๋อสุดยอดเลยว่ะ
ถูกใช่ป่ะ
เฮ้ยอีกหนึ่งช่องทางนะครับมีแอป Flipstand ด้วยผมว่านี้น่าจะรู้กันดีนะครับใช้เวลารวดเร็วแล้วก็ตอบถูกแล้วเป็นคำถามที่ผมบอกว่าจริงๆมันยากมากแต่ว่าโมสตอบได้ยอมรับเลยว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเชลซีจริงๆนะครับช่วงท้ายฝากผลงานสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ครับ โอ้ขอบคุณครับ ก็ฝากผลงานครับ TaitosmitH ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นในโลกออนไลน์หรือในโลกสตรีมมิ่งนะครับกับการฟังเพลงของพวกเราหรือว่าติดตามข่าวสารจากพวกเราไททศมิตร
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราสองคนต้องลาไปแล้วถ้ามีโอกาสกลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่ สวัสดีครับ